สวัสดีครับผมพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนอยากกินแกงหน่อยพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง อยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องหาแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ มาเอาหน่อไม้หาหน่อไม้ครับแต่เช้าๆเลยพี่น้อง คืออยากกินแกงหน่อไม้แห้งพี่น้อง อันจะมีหนอมีแหนงบ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เสียงนกเสียงกาพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆโอ้ยมีอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้มีพอได้มีพี่น้องพอได้แกงพอได้แกง นี่ครับ พอได้มีพี่น้องเอ้ย พอได้แกงหาตัวเช้าครับมืดๆยังไงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โน่นนี่แหนงครับ แหนงกับแก้วกันนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ้านนี้แหละพี่น้อง หาแนวหาแนวไม่แกงพี่น้องเอ้ย มืดมืดจังเลยพี่น้อง มืดมืดจังเลยพี่น้องเอ้ย มันแต่เช้าเลยพี่น้องมาแต่เช้า